เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆนะเฮ้ย เฮ้ย คนหรือเปล่าวะ พี่เมาใช่ไหมพี่ พี่เมาก็กลับบ้านนะพี่ เล่นเราซะผมตกใจเลยนะ โห ผมก็นึกว่าผี โหพี่ ผมมาถ่ายคลิปครับพี่ พี่มาทำอะไรอ่ะเอา เฮ้ย พี่ใจเย็นนะพี่ หายแล้วกู ใจเย็นครับพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่เมาใช่ไหม พี่เมาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ใจเย็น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 ครับพี่ ผมมาได้ถ่ายคลิป ผมไม่ได้มาทำร้ายพี่นะพี่ เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับทุกคนครับ ก็วันนี้ เป็นโอกาสดีมากเลยเนาะที่ผมได้มีโอกาสมาใน สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ซึ่งผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ยผมได้ยินเสียงอะไร บางอย่างดังมาจากข้างในนะครับทุกคนครับ นะแล้วผมไม่ได้บอกผมยังไม่กำหนดนะครับว่าเป็นสถานที่อะไรหรือว่าที่ไหนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับไป นี่นะครับทุกคนครับก็เป็นสถานที่ ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าผมเคยมาเจอเหตุการณ์ประหลาดที่ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย คนได้ยินเสียงไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆนะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ฮัลโหลครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับทุกคนครับ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆอะไร บางอย่างนะครับทุกคนครับ ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในห้องนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย คือแบบว่าตอนนี้ผมต้องบอกได้เลยนะ เสียงเนี่ย มันโคตรจะ หลอนเลยผมคิดว่ามันไม่ใช่ผีแล้วแหละนะ มันจะเป็นคนหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ย เก้าอี้มันกระเด็นออกมาเลยนะ ตอนแรกเก้าอี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับนะ มีไม้ไหมเนี่ย มันไม่มีไม้เลยอะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียง เฮ้ย เก้าอี้มันแกว่งเองนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่า เก้าอี้มันแกว่งเองได้ไงนะ ผมว่าน่าจะเป็นคนมาแกล้งผมหรือเปล่านะ เพราะมันดังมากเกินไปนะทุกคน น่าจะเป็นคนนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมต้องระมัดระวังสิ่งเดียวที่คือ ต้องมีไม้ เฮ้ย คนแน่ๆเลยที่มาแกล้งผมนะ ถ้าเป็นผีเนี่ยมันไม่กล้ามาแกล้งเราขนาดนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังหาไม้อยู่นะครับทุกคน หาอาวุธป้องกันตัวนะครับ ต้องหาอาวุธป้องกันตัวนะครับทุกคน เฮ้ย คนหรือเปล่าวะ เฮ้ยมาแกล้งกันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ปรากฏตัวหน่อยพี่ ลุง หรือว่าตาชายตาแดง ยายปลีก หรือว่าใครอ่ะ เฮ้ย ใครมาถั่วอะไรวะเนี่ย คล้ายๆคนมาคอหวยนะ คนมาคอหวยกับตาแดงหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจนะทุกคนตอนนี้ผมสนใจอย่างเดียวก็คือเสียงที่มันมาเนี่ย รู้สึกว่ามันมาบ่อยเหลือเกินนะครับ สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดคือคนนะทุกคนนะถ้าเป็นผีเนี่ยออกมาผมไม่กลัวหรอก แต่เป็นคนเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรเราได้นะครับทุกคนครับ เสียงไอ้เราก็แกกนะ เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ลัง เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย พี่มาจากไหนอะ พี่มานานแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่ครับ ชิบหายแล้ว เอาแล้วไง ว่าแล้วทุกคนครับมันไม่ใช่ผีนะทุกคนนะจะเป็นคนนะ คนติดยาแล้วบอกว่า พี่เมาหรือเปล่าพี่ พี่เมาใช่ไหมพี่ พี่เมาก็กลับบ้านนะพี่ เรียนราวซะผมตกใจเลยนะ โห ผมก็นึกว่าผี พี่หันหน้าหน่อยครับพี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่หันหน้าหน่อย ใครอ่ะ โหพี่ ผมมาถ่ายคลิปครับพี่ พี่มาทำอะไรอ่ะเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็น ผมมาถ่ายคลิปครับพี่ผมมาถ่ายคลิปธรรมดาครับมาล่าผี มีคนบอกว่าที่นี่เฮี้ยนครับพี่ เฮ้ย ผมไม่ได้มาจงใจ มาจู่โจมพี่นะครับพี่ ผมมาถ่ายคลิป เฉยๆครับพี่มาล่าผี ผมไม่ได้มาล่าคนนะพี่ครับ พี่ผมไม่ได้มาล่าคนนะพี่ ผมมาล่าผีครับพี่ พี่เมาหรือเปล่าพี่ พี่ใจเย็นนะพี่ หายแล้วกู ใจเย็นครับพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่เมาใช่ไหม พี่เมาใช่ไหม พี่หาอะไรครับพี่ฮะ พี่ มาแล้วผมฟาดเลยนะจริงๆมันมาแล้วผมฟาดเลยนะ พี่ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นใจเย็น ผมมาไม่เคยเจอพี่เลยครับพี่ ปกติพี่เมาอยู่ที่นี่เหรอครับ เขาไม่พูดอะไรเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ใจเย็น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 ครับพี่ ผมมาได้ถ่ายคลิป ผมไม่ได้มาทำร้ายพี่นะพี่ เอา เฮ้ย โอ้ทุกคนครับ ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่านะ ก็คงไม่เป็นงานเป็นการแล้วล่ะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ น่าจะเป็นคนนะทุกคน เมายาหรือเปล่าวะ มาล่าผีนะไม่ได้มาล่าคนด้วย ทุกคนผมกลับบ้านแล้วนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับถ้าผมพูดไม่เพราะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ